สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณ Kru Jiraporn โอภาสพานุเมธนะคะ ชั่วโมงนี้เรายังอยู่ในหน่วยของงานเกษตรนะคะ เรื่องการขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายที่คุณครูจิจะสอนแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับมีอะไรกันบ้างนะ การขยายพันธุ์พืชหมายถึงการเพิ่มจำนวนต้นพืชให้มีปริมาณมากขึ้น การขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก่อนที่เราจะไปรู้จักนะคะ วันนี้ครูจิจะบอกว่าครูจิจะสอนเป็นชั่วโมงสุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษานี้นะคะ วันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้ครูจิจะมีชิ้นงานที่ 3 นะคะ เก็บคะแนนด้วยก็คือ 10 คะแนนนั่นเองนะคะเอาละค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารู้จักประเภทที่ 1 กันดีกว่า การขยายพันธุ์แบบใช้เพศการขยายพันธุ์แบบใช้เพศนะ เด็กๆคงจะได้เรียนจากวิชาวิทยาศาสตร์กันเลยนะคะ ข้อที่ 2 การขยายพันธุ์แบบไม่ใช้เพศจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักเป็นข้อๆกันเลยนะคะมาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการขยายพันธุ์แบบใช้เพศนั่นเองค่ะจะมีความหมายว่าอย่างไรเอ่ย ความหมายก็คือหมายถึงการขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด การขยายพันธุ์วิธีนี้เกี่ยวข้องกับการผสมพันธุ์ระหว่างเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียค่ะเด็กๆ ผลที่ได้รับจากการผสมพันธุ์ก็คือเมล็ดได้แก่ดาวเรือง บานไม่รู้โรย บานชื่น ดอกรัก ทานตะวัน อัญชัน พวงชมพู กระดุมทอง ผีเสื้อ หงอนไก่ และมีอีกมากมายนะคะ เด็กๆที่สามารถมีเมล็ดนะคะ เป็นไม้ดอกที่มีเมล็ดเราสามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแบบใช้เพศนั่นเองค่ะ ซึ่ง มีความแข็งแรงนะคะ พอสมควรทีเดียวเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีที่2กันนะคะว่า เป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ วิธีที่2เมื่อตะกี้ครูจิบอกว่าอะไรนะคะ เป็นการขยายพันธุ์แบบอะไรช่วยกันคิดก่อนที่จะเลื่อนสไลด์ แบบอะไรคะเด็กๆ เป็นการขยายพันธุ์แบบ ถูกต้องแล้วค่ะ การขยายพันธุ์แบบ ไม่ ใช้ เพศนั่นเองค่ะ การขยายพันธุ์แบบไม่ใช้เพศนะคะ หมายถึงการขยายพันธุ์ที่นำเอาส่วนอื่นๆนอกเหนือจากเมล็ดมาขยายพันธุ์เช่นลำต้น ใบ ราก เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขยายพันธุ์กันบ้างนะคะว่ามีแบบใดที่สามารถขยายได้บ้างนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ การขยายพันธุ์แบบเพาะเมล็ดนะคะ พืชที่นิยมทำได้แก่ทานตะวัน ดาวเรือง บานชื่น บานไม่รู้โรยนะคะ แล้วก็อีกมากมายนะคะที่มีเมล็ดนะคะ ข้อที่2ก็คือการปักชำกิ่ง ไม้ดอกไม้ประดับที่นิยมทำได้แก่กุหลาบ เข็ม ดอกพุด เฟื่องฟ้า เทียนทอง ผกากรอง ลีลาวดี ชบา ฤาษีผสม โป๊ยเซียน โกศลนะคะ อีกและก็มีอีกเยอะนะคะ เด็กๆสามารถไปศึกษาแล้วก็หาเพิ่มเติมได้นะคะมาดูข้อที่3กัน การติดตา เด็กๆเคยเรียนไหมคะ ไม้ดอกไม้ประดับที่นิยมทำได้แก่กุหลาบ ชบา นะคะ ข้อที่4 การตอนกิ่ง ไม้ดอกไม้ประดับที่นิยมนะคะ นำมาตอนกิ่งก็คือได้แก่กุหลาบ เข็มพุด มะลิ โกศล แก้ว แล้วก็มีอีกนะคะ ข้อที่5 การโน้มกิ่ง ไม้ดอกไม้ประดับที่นิยมทำนะคะ ได้แก่มะลิ สวรส พวงทองเครือ เด็กๆไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะว่ามีอะไรกันอีกบ้างนะคะ แต่ละชนิดนะคะ เราอาจ สามารถ ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะคะเดี๋ยวครูจิจะพาไปดูวิธีการขยายพันธุ์นะคะว่าบางส่วนนะคะ ครูจิจะพาไปเรียนในการขยายพันธุ์บางส่วนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำแบบไหนกันบ้างนะคะ วิธีการนะคะ นอกเหนือจากการขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเราสามารถเอาไปขยายพันธุ์พืชผักสวนครัวนะคะ อย่างอื่นก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอนกิ่งคือการขยายพันธุ์พืชโดยการทำให้กิ่งเกิดรากขณะที่ยังไม่ได้ตัดกิ่งออกจากต้นเดิม ซึ่งเป็นการตัดท่อลำเลียงอาหารของพืช ส่วนท่อน้ำยังมีอยู่ตามปกติ จึงทำให้กิ่งที่ทำการตอนได้รับน้ำอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กิ่งตอนสดอยู่เสมอจนกว่าจะออกราก โดยขั้นตอนการทำมีดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เลือกกิ่งกึ่งแก่กิ่งอ่อนที่สมบูรณ์ปราศจากโรคและแมลง แล้วตำแหน่งรอยคว้านไว้ ขั้นตอนที่ 2 คว้านกิ่งลอกเอาเปลือกออก ขั้นตอนที่ 3 แล้วขุดเยื่อเจริญที่เป็นเมือกลื่นๆออก แล้วทาฮอร์โมนเร่งรากตรงบริเวณรอยที่ขูดเมือกออก หรืออาจจะไม่ทาก็ได้ ขั้นตอนที่ 4 นำถุงที่บรรจุขุยมะพร้าว หรือที่เรียกว่าลูกตุ้ม มาผ่าตามยาวแล้วนำมาหุ้มตรงรอยที่ควั่นออก หลังจากนั้นมัดด้วยเชือกทั้งบนและล่างรอยแผล และอย่าลืมรดน้ำกิ่งที่ตอนด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 5 หลังจากนั้นรอประมาณ 2-3 สัปดาห์ กิ่งตอนจะมีรากงอกแทงผ่านวัสดุ และเริ่มแก่เป็นสีเหลือง สีน้ำตาล ปลายรากมีสีขาว และมีจำนวนมากพอจึงตัดกิ่งตอนได้ แล้วนำกิ่งตอนไปชำในภาชนะ กระถางหรือถุงพลาสติก เพื่อรอการปลูกต่อไป
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการตอนกิ่ง นักเรียนน่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงก็คือการปักชำนั่นเองนะคะเราไปดูคลิปก่อนเลยว่าการปักชำเนี่ยมันคืออะไร
การปักชำคือการใช้ส่วนต่างๆของพืช เช่น ราก ใบ หรือลำต้น ไปปักไว้ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เช่น ปักไว้ในที่ที่มีความชุ่มชื้นหรือแช่ไว้ในน้ำ ส่วนนั้นจะสามารถเกิดรากและแตกยอดกลายเป็นพืชต้นใหม่ได้
แล้วการปักชำนั้นต้องทำยังไงบ้างครับคุณปู่ต้นไทร
ขั้นตอนแรกเราจะต้องเลือกกิ่งที่จะนำมาปักชำ โดยต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ไม่อ่อนแก่จนเกินไป โดยจะนิยมเอากิ่งที่เกิดยอดใหม่ขนาดเท่าแท่งดินสอขึ้นไป แต่ถ้าเป็นพืชที่เกิดรากได้ง่ายๆ ก็ควรจะเลือกกิ่งให้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้ และเอาใบออกบางส่วน เพื่อลดการคายน้ำ ขั้นตอนที่2เตรียมขี้เถ้าแกลบผสมปุ๋ยคอกเล็กน้อย คนให้เข้ากัน หรือจะเป็นแปลงที่เตรียมไว้ก็ได้ แล้วนำกิ่งที่เตรียมไว้ปักลงในวัสดุปักชำลึกประมาณ2 นิ้ว รดน้ำให้ชุ่ม วางในที่ร่ม อาจครอบด้วยถุงพลาสติกขนาดใหญ่หรือไม่ก็ได้ ถ้าไม่ครอบก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นพอเหมาะ ขั้นตอนที่3รอประมาณ 20-30 วัน กิ่งปักชำก็จะงอกรากและแตกยอดอ่อน ดูแลสักระยะหนึ่งแล้วจึงย้ายปลูกได้
การทาบกิ่ง เรามาดูกันว่าการทาบกิ่งนี่มันเป็นยังไงนะคะไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ทาบกิ่งและการเสียบยอด เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทั้งสองวิธีนี้มีขั้นตอนยังไงบ้าง งั้นเรามาเริ่มดูขั้นตอนของการทาบกิ่งกันก่อนเลยนะครับ การขยายพันธุ์พืชโดยการทาบกิ่งนั้น ใช้กับพืชที่ไม่สามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีอื่นได้ง่าย โดยวิธีการก็คือนำกิ่งของต้นพันธุ์ดีมาทาบกับกิ่งของพันธุ์พื้นเมือง เมื่อเกิดการประสานตัวของกิ่งทั้งสอง แล้วจึงตัดรากของต้นหนึ่งออกให้เหลือเป็นต้นใหญ่ที่มีระบบรากของพันธุ์พื้นเมือง และยอดเป็นพืชพันธุ์ดี วิธีนี้ยอดพันธุ์ดีจะสามารถเจริญเติบโตออกดอกติดผลได้เร็วกว่าวิธีการเพาะเมล็ดและการทาบกิ่ง สามารถทำได้ทุกฤดูเลยนะครับเพื่อนๆ โดยวิธีการและขั้นตอนการทาบกิ่งมีดังนี้ครับ ขั้นตอนแรก เลือกกิ่งพันธุ์ดีและกิ่งพันธุ์พื้นเมืองที่จะนำมาเป็นต้นตอ โดยอายุของกิ่งที่ใช้ทาบควรมีอายุ 6-12 เดือน ควรเลือกกิ่งที่มีขนาดพอเหมาะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ขั้นตอนที่ 2 เฉือนต้นตอบริเวณที่จะทาบกันโดยเฉือนให้ลึกเข้าไปในเนื้อไม้เล็กน้อย ขั้นตอนที่ 3 เฉือนกิ่งพันธุ์ดีในทำนองเดียวกัน และให้มีความยาวเท่ากับแผลรอยเฉือนบนต้นตอ ขั้นตอนที่ 4 มัดหรือพันต้นตอและยอดพันธุ์ดีเข้าด้วยกัน ให้แผลรอยเฉือนทับกัน ทิ้งไว้ 2-3 สัปดาห์ จนเนื้อเยื่อของกิ่งประสานจนเป็นเนื้อเดียวกัน ตัดกิ่งของพืชพันธุ์ดีบริเวณที่ทาบเอาไว้ออก จากนั้นให้นำต้นพันธุ์พื้นเมืองหรือต้นตอที่มียอดเป็นต้นพันธุ์ดีไปปลูก
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ฟังเจมอธิบายขั้นตอนของการทาบกิ่ง แล้วอยากรู้ข้อดีของการทาบกิ่งกันหรือยังเอ่ย เรามาดูกันดีกว่าครับ เริ่มจากข้อแรกคือทำให้ได้ต้นพันธุ์ดีที่แข็งแรง ทนทานต่อการหัก และไม่โค่นล้มง่ายๆ และที่สำคัญยังทำให้พืชบางชนิดที่ขยายพันธุ์ได้ยาก สามารถดำรงพันธุ์ไว้ได้อีกด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจและสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูหลักการกันบ้างนะคะ หลักการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หลักการที่1นะคะ เตรียมดินเมล็ดหรือว่ากิ่งนะคะ ก่อนที่เราจะทำการปลูกเราต้องเตรียมก่อนนะคะ 2 เตรียมสถานที่ปลูกนะคะ ต้องเลือกสถานที่ให้เหมาะสมกับพืชที่เราจะปลูกนะคะว่ามีความเหมาะสมในการเจริญเติบโตไหมนะคะ ข้อที่3 ลงมือปลูกนะคะ เมื่อเตรียมแล้วหาสถานที่ได้แล้วเราก็ลงมือปฏิบัติกันได้เลยนะคะ ข้อที่4 ก็คือเมื่อปลูกแล้วเราต้องดูแล และบำรุงรักษา ข้อที่5 เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ เมื่อ พืชหรือไม้ดอกไม้ประดับของเราเติบโตแล้วนะคะ เราสามารถเก็บเกี่ยวนำมาใช้ประโยชน์นะคะ หรือสามารถนำไปตกแต่งเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ครูจิจะพาเด็กๆนะคะ มาดู เมื่อกี้ดูคลิปไปแล้ว ทีนี้ครูจิจะพามาดูอะไร การปลูกนะคะ เตรียมดิน ขุดหลุม แล้วก็ ขุดต้นกล้าที่จะนำไปขยายพันธุ์นะคะ ต่อไปเราก็ต้องทำเพิงเพื่อป้องกันแดดนะคะ เพราะพืชของเรานะคะไม่แข็งแรง ถ้าโดนแดดมากเกินไปก็จะทำให้ตายได้นะคะ ต่อไปการดูแลรักษานะคะ หรือบำรุงนั่นเองนะคะ ก็คือรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชนะคะ เราจะต้องดูแล ให้ถูกวิธี นะคะ แล้วก็ศึกษาว่าพืชแต่ละชนิด ชอบอากาศหรือน้ำหรือ ชอบ แสงแดดแบบใดนะคะ เพื่อที่จะให้พืชของเราเจริญเติบโตนะคะ มีความสวยงามและแข็งแรงนะคะเกี่ยวกันนะคะ
ต่อไปเป็นการเก็บ
เมื่อปลูกแล้วเราก็จะต้องเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวยังไง เก็บเกี่ยวในตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ เพื่อไม่ให้แสงแดด โดนทำให้เกิดความเหี่ยวเฉาได้นะคะ ต่อไปตัดดอกหรือกิ่งนะคะ เรา สามารถตัดนะคะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็เลือกเก็บนะคะ เลือกเก็บดอกที่ มีความสวยงามหรือดอกที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ครูจิจะมีตัวอย่างการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ครูจิจะยกตัวอย่างการปลูกดอกดาวเรืองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ครูจิก็จะเตรียมปุ๋ยอินทรีย์นะคะ หยดนะคะเมล็ดพันธุ์ในหลุมนะคะ ในหลุมที่เราเตรียมก็คือในดินนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ ครูจิก็จะรดน้ำเช้าและเย็นนะคะ เพื่อที่จะให้พืชได้เจริญเติบโตนะคะ ส่วนข้อที่3 ครูจิก็จะ รอให้ ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันนะคะ แต่เราก็รดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมนะคะ ทำไมถึงทิ้งไว้ 3-4 วันนะคะ เพื่อรอที่จะขยายนะคะ เมื่อครบประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ก็คือ 1 สัปดาห์นะคะ ให้ขยายนะคะ หรือว่าย้ายต้นกล้าใส่ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อที่จะให้รากของเขานะคะได้เจริญเติบโตนะคะ ข้อที่ 5 เมื่อดาวเรืองสูงประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ ให้ย้ายลงในกระถางแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพราะเขาจะได้เจริญเติบโตมีความสูงได้มากกว่าเดิมนะคะ เมื่อเจริญเติบโตแล้วนะคะ ก็จะมีดอกนะคะ เห็นไหมคะ ดอกดังที่คุณจีเอามาให้ดูนะคะ เก็บเกี่ยวเลยนะคะ เมื่อดอกทานตะวันโตเต็มที่นะคะ สามารถนำมา ทำเป็น ไม้ไปประดับแจกันก็ได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างการปลูกต้นมะลินะคะ เตรียมปุ๋ยคอกและใบไม้นะคะ เพื่อที่จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทิ้งไว้ 7-10 วันนะคะ ข้อที่2ก็คือนำต้นนะคะมะลิลงปลูกเลย รดน้ำวันละ 1-2 ครั้งนะคะ แล้วก็กำจัดวัชพืชด้วยการใช้จอบหรือว่าถางออกนะคะ หรือว่าใช้มือถอนก็ได้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกโดยหว่านใกล้โคนต้นนะคะ แล้วก็รดน้ำตามด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเจริญเติบโตเราก็เก็บเกี่ยวดอกมะลิโดยใช้มือนี่แหละค่ะเด็ดนะคะ งานที่มอบหมายนะคะ เมื่อกี้ครูจิได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าจะมี10คะแนนด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปทำชิ้นงานที่ 13 นะคะ เรามาทำชิ้นงานนะคะ ชุดที่ 12 กันก่อนนะคะ เด็กๆสามารถดูคลิปและทำไปได้เลยนะคะ ต่อมาก็คือใบงานชุดที่ 13 นั่นเองค่ะ ก็คือชุดนี้นะคะจะมีคะแนน 10 คะแนนเป็นชิ้นงานที่ 3 ของเราไปเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนอธิบายวิธีการดูแล บำรุงรักษาไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มา 1 ชนิดพร้อมวาดภาพหรือ ติดภาพประกอบนะคะ ให้สวยงาม และอธิบายด้วยว่าไม้ดอกไม้ประดับที่นักเรียนเลือกคืออะไร วิธีการดูแลบำรุงรักษาไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะคะ อย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ ทุกชิ้นงานคุณครูมีคะแนนเก็บนะคะ คุณครูจะไม่มีการสอบนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย